บาทกราบสวัสดีแมวบองโปนมีคน ท้วงมาในคอมเมนต์นะครับว่า พูดแต่เรื่องปุ๋ยไม่เห็นทำให้ดูเลย สงสัยวิธีทำของผมมันจะง่ายเกินไปนะครับมันดู ไม่ยุ่งยากก็เลยดูไม่ออกว่าเป็นวิธีทำปุ๋ย <laughs> มาดูนะ นี่ วันนี้ได้หัวปลานะครับนี่เป็นหัวปลาสาก วิธีการจะมีหลายแบบนะครับมีทั้งเอาไปหมักโดยตรงเลย แต่วิธีการที่จะให้ดูต่อไปนี้เป็นวิธีการล่าสุดที่ผมคิดว่าโอเคนะ ดูนะครับจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ได้เทใส่ถังแบบนี้ไว้ ก็จะเทใส่ถังแบบนี้ไว้นะครับ รอจนกว่า เนื้อปลาที่ติดอยู่มากับหัวปลาหางปลา ก้างปลาต่างๆพวกไส้ปลาอะไรละลายกลายเป็นน้ำใช้เวลาประมาณ 5-10 วันนะครับ มันก็จะละลายกลายเป็นน้ำ ตั้งไว้แบบนี้แหละครับใครที่มีหัวเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆ เอามาใส่ได้นะครับเอามาใส่ในขั้นตอนนี้ได้ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการแยกกระดูกปลาแล้วก็เนื้อปลา ออกจากกันนะครับ เพื่อความ ง่ายในการย่อยสลายกระดูกปลานี่มันย่อยยากผมก็เลย จะแยกย่อยต่างหาก ถังที่เห็นอยู่นี่คือ น้ำเนื้อปลาที่ผมตักแยกเอาไว้นะครับปกติแล้วใช้เวลาประมาณ 5-10 วัน กระดูกปลากับเนื้อปลาจะแยกออกจากกัน จะได้แต่น้ำแบบนี้ เหมือนน้ำปลาร้าเลยนะครับ จริงๆแล้วถ้าใครอยากจะเอาน้ำนี้นี่ไปหมักปุ๋ยหมักแปลงผักนะครับก็หมักได้เลย ดูหลังจากที่เราได้น้ำตัวนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนี่คือมูลสัตว์นะครับ ใครมีขี้ไก่ใครมีขี้หมูใครมีขี้วัวขี้ควายใช้ได้ทั้งหมด ใครจะผสม3ขี้รวมกันก็ได้ ผมไม่ค่อยพูดถึงขี้คนมากเพราะว่าหลายคนยังรับไม่ได้กับเรื่องนี้ที่ผมใช้จริงๆคือ ขี้ไก่กับขี้หมูนะครับ เมื่อเราได้มาแล้วนะครับนี่เหมือนน้ำปลาร้าเลยถามว่าเหม็นไหมเหม็นมากตอนนี้ เทใส่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะคนหรือไม่คนก็ได้ มันจะซึมซับของมันเองนั่นแหละ นะครับ ใส่แค่ไหน ไม่ได้ใส่ซะจนแบบเป็นน้ำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพอมันซึมซับเข้าไปเนี่ย มันก็จะแห้งพอหมาดๆนะครับ จำไว้นะครับว่าวิธีการนี้นี่ ใช้กับมูลสัตว์แห้งดีที่สุด ถ้ามูลสัตว์เปียกเนี่ย ก็ใช้ได้นั่นแหละ เพียงแต่ว่า กลิ่นนะครับมันจะแรง มูลสัตว์ที่แห้งเนี่ยก็จะซับน้ำเนื้อปลาพวกนี้ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะทำไมใช้โฟม โน่น เยอะมีเยอะ ไม่อยากเอาทิ้ง เอามาเก็บปุ๋ยอย่างนี้ดีกว่า กันฝนได้ดีด้วย ทนด้วย อยู่ได้เป็นร้อยปี <laughs> เขาว่ามันย่อยสลายนี่ จากที่เป็นน้ำเมื่อกี้นะครับ น้ำซึมซับอยู่ในขี้ไก่ ซึมซับอยู่ในขี้หมูนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ นี่ทำให้ดูเฉยๆ ความชื้นพอหมาดๆนะครับ เท่านี้เอง แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ ดูนะครับ วันนี้เหม็นสุดๆ พรุ่งนี้มะรืนนี้คุณมาดมได้เลย กลิ่นจะเปลี่ยนทันที นี่เป็นวิธีการหมักปุ๋ยที่ง่ายที่สุด และประสิทธิภาพดีที่สุด ใช้เวลาย่อยไวมาก ไม่ต้องใช้เวลานาน เนี่ย ผมก็จะปิดฝาทิ้งไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เช่นเคยไม่ได้ตั้งไว้ในร่มนะครับ ใช้อุณหภูมิของแดดช่วยเร่งปฏิกิริยาในการย่อยสลาย เท่านี้แหละครับ มันไม่ได้ยุ่งยากอะไร บาทกราบสวัสดีเมลวังปูน